สวัสดีครับ วันนี้มาพามาพัฒนาหมู่บ้าน วันนี้พัฒนาเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาติ พัฒนาพี่น้องเฮาหลายหลายเด้ นี่เสบียง เสบียง เสบียง โอ้ พัฒนามาตั้งแต่ทางพุ้นละ แปนมาละ ขยับมาทางพี้เรื่อยๆ บัด ถนนหนทางก็ยังหลุมเป็นบ่อง ฝนตกก็ยังเป็นคลองอยู่ ยังต้องพัฒนาอีกหลายอยู่ในส่วนของถนน เพราะว่ามันต่ำ ฝนตกก็น้ำโหงเลย พี่ ยายแหวลาวเฮ็ดกับข้าวขาย เฮ็ดหยังล่ะยายมื้อนี้
ทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนกล่องละ 20 บาทจ้า
ข้าวเหนียวทุเรียนกล่องละ 20
จ้า
โอ้
ขายถูกๆ
ขายถูกๆ แล้วว่า หอมๆ เลยเนาะ
จ้า
ไป เบิ่งพี่น้องเฮาพัฒนาต่อ คนหลายๆ อยู่ทางพี้
ไปแล้ว ไปแล้วมึง
ลุงไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มา
ไปแล้วมึง
เออ หว่านไฟเพิ่นว่าไว้กันผีกันปอบเพิ่นว่า แม่นบ่ ทาเข่าทาขาแก้ปวดก็ได้เพิ่นว่า เอาหยังทา เอาส่วนใด หัวมันบ่
เอาหัวไปตำใส่
หัวตำใส่เหล้าขาว ทาแก้ปวดแข้งปวดขา แม่นบ่ เออ เพิ่นว่าน่ะ เออ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเก่าโบร่ำโบราณเพิ่นว่า ตัวพุ้นข่าหยัง ตัวพุ้นอีหยัง ข่าหยังน่ะ ข่าแดงใหญ่
อยู่หลังบ้าน
หอยร่วมใจพัฒนาเฉลิมพระเกียรติวันแม่ครับ
ไปที่ล่ะ เดี๋ยวแม่สิเอิ้นดอก ไป ไปเล่น ไปเล่นกันนะ โดนเล่น
เล่นขี้ เล่นขี้
กวาดขี้งัวออกจากหนทาง มันเอาไม้กวาดนำ ขี้กวาดขี้
มาพี่น้องมาเล่นขี้ แปดพี่น้อง
ไม้กวาดอันบักใหญ่หนึ่ง ด้ามบักใหญ่พ่อจุ่ม อื้อหือ ขี้งัวเหม็นกุบเลย มันใหญ่ต้องใช้มีด นี่ ทีมเครื่องตัดหญ้าก็มีเด้ พัฒนาบ้านน้อยแล้ว เดี๋ยวก็เข้าไปบ้านหอยใหญ่ บ้านหอยน้อยแล้วก็ไปบ้านหอยใหญ่ หอยน้อย แล้วก็มีหอยใหญ่ เอาไป พ่อใหญ่เตี้ยกำลังมา พ่อใหญ่เตี้ยกำลังจะข้ามทางมา สนใจพัฒนาเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาติ ลุง ได้เยอะแล้ว มีทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยเด้มื้อนี้ ร่วมใจพัฒนาอย่างคัก เอ้า ตัดครับ ตัดอยู่ พัฒนาเข้าไป ครับ มันหกหลาย ยุง ยุงระบาด นี่ ป้าซ้อย หัวหน้า อสม. บ้านหอย ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ ปูจาน สางออก เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาคือเก่า คุณยายม่วนลาวก็เฮ็ดคือกันได้พุ้น ให้เธอนาทีซบไหล่ โอ้ ลูกชาติ ผู้ช่วยชาติ แนวแก้ก็มีนะ ผู้ใดอยากเป๊กอยากแก้ก็มีให้ มีให้ มีให้ สามัคคี รดน้ำอยู่ไสน้อ รดน้ำบัดนี้น้อ ว่าอยู่ เดี๋ยวสิไปขี่มาอยู่
ไปรับมาได้ไหม
ลุงไม่มีมอไซค์ บอกป้าแววสิ เดี๋ยวผมสิได้ไปขี่รถขนน้ำมาให้เขาก่อน พี่น้องเฮาหิวน้ำล่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ